ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ก็ <coughs> ก็กลับมากับผมกับ sense hacker นะครับ โอเคครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับสำหรับวันนี้ก็แค่จะมา cast เกม Minecraft Pocket Edition นะครับ สวัสดีกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็กลับมากับผม sense hacker gamer Channel โอ้ยจะพูดย้อนหลังติ่งเลยเนี่ย ก็กลับมากับ Minecraft Pocket Edition นะครับ ก็เวอร์ชัน0.13.0 บิวที่ 1 นะครับ ตอนแรกมันมีบิว2มาแล้ว แต่เครื่องผมมันเป็นอะไรไม่รู้ มันแม่งโหลดไม่ได้นะครับ ก็ไม่โหลดแม่งเลยนะครับ รอตัวเต็ม เพราะว่าเพื่อตัวเต็มมันมีเครื่องใหม่มาไง ก็รอรอรอ รอก็รอเธออยู่นะครับ ก็เรียกว่ารอกันเลยทีเดียว ส่วนเราก็เปิดแลนไปนะครับ ใครจะเข้าก็เข้า ใครไม่เข้าก็ไม่ต้องเข้า โอเค จะช่าง เดี๋ยวค่อยมาสร้างชื่อ world ก็ได้ เรา go to the map กันเลยดีกว่านะครับ เดี๋ยวมันช้านะ เจอกันใน map ดีกว่า ก็กลับมากัน minecraft แล้วนะ ก็เวอร์ชันนี้ได้ข่าวว่ามันมีเนื้อกระต่ายมาด้วย ฮะ อย่าบอกนะ โอ้โห ให้ตายเถอะ โอ้ไม่น่าเชื่อ โอเค ตัดไม้กันก่อนดีกว่า เออ ใช่สำหรับ Minecraft นั้นก็จะ เอิมแบบว่าไง จะมีเสียงตึบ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 นะครับ เนื่องจากผมเอามือจิ้มหน้าจอนะครับ แล้วมันมีแล้วผมใส่หูฟัง ผมไปแก้หูฟังมาแล้วนะ ไม่ได้แก้ เรียกว่าไม่ได้แก้ เรียกว่าซื้อใหม่เลยดีกว่า เอาง่ายๆว่าซื้อใหม่อะนะครับ อย่ารอเรารวยครับถ้าเราแบบว่ารวยนะครับ เรารวยมากๆ เรียกว่ารวยจนล้นฟ้าเล็กเต็มๆนะครับ จะทำฟาร์มนะ ฟาร์มแกะนี่แหละ เราจะทำบ้านด้วยขนแกะกันนะครับ แล้วก็ปิดคลิปน่าจะเป็นนรกนะครับ ก็โอเคนะครับ ก็กลับมากันอีกแล้วนะ ก็ขุดไม้ไป ก็เราจะสร้างบ้านด้วยขนแกะนะครับ ส่วนถ้าปิดคลิปปุ๊บเราก็จะไปฆ่าแก๊สด้วยตัวหนึ่งนะ ไม่น่าจะมีเพราะเราฆ่าขนาดนี้ไม่น่าจะมี นั่นก็ไปขอเป็น achievement ก็คือ ไงดีอะฆ่า zombie pig ให้ได้ 20 ตัว โดยใช้ดาบเหล็กตีเท่านั้นนะครับ ดาบเหล็กหรือธนูก็ได้ละ ขอ achievement แค่นี้พอ นี่ก็ถือว่ายากแล้วนะครับ สร้างบ้านด้วยฟาร์ม สร้างบ้านด้วยขนแกะนะครับ แม่งต้องรวยตาย ผมคงเล่นไม่ได้หรอกสร้างบ้านด้วยขนแกะ เอ้ย ไม่นั้นจะไม่อยู่บ้านเราจะไม่มาเล่นนะครับครับ ผมต้องมีบ้านด้วยขนแกะก่อนนะครับ ผมจะลองดูเหมือนกันเพราะไม่เคยสร้างบ้านด้วยขนแกะเลยมาก่อน ใน Survival ก็จะลองดูนะครับว่าการสร้างบ้านด้วยขนแกะมัน โหมันจะสวยขนาดไหนก็ ถ้ามีขนแกะก็จะไปย้อมสี โอเคโอเคโอเคไป ก็ตัดไม้ให้ได้จำนวนหนึ่งโอ้โห เผื่อเราทำได้ด้วย เราต้องมีเครื่อง โอ้เราขอไม่ใช่มอดนะฮะ เพราะว่าตอนนี้ 0.3 ไม่ยังไม่มีตัวเต็ม ผมสาบานเลยว่าเราไม่สามารถเสกได้นะครับ นอกจากผมจะย้ายกลับไปเป็น 0.2 นะ ไม่มีทางครับ มาได้ยันเวอร์ชันนี้แล้วมัน คงยากครับที่ผมจะให้ผมกลับไป เพราะ master ผมก็ MCPE Master ผมก็ลบไปแล้ว เนื่องจากมันไม่แฟร์นะครับ ในการเล่น Minecraft เอาชีวิตรอด ท้าทายเลย เล่นอย่างนี้มันท้าทายกว่า ให้ไปเล่นโกงๆอย่างนั้นมันถือว่ามันกากเกียนอะ ง่ายๆเลยนะครับ เราจะซื้อมาเราจะเอาไม้ทั้งสองอันนี้ไป ใช้นะครับโอ้โห คลิปที่แล้วยังหาครับ แต่ไม่ได้เอาลง เนื่องจาก แม่งเฟลอัดไป15ที แม่งเอาลงไม่ได้ครับ ก็ เรื่องรอตั้งนาน เลยมาอัดวันนี้แทนนะครับ ก็สำหรับ Minecraft ก็ไม่มีอะไรอัปเดตมาก ถ้าเราตัวเต็มมาน่าจะมี hardcore นะ ไม่แน่ก็มีมังกรมาด้วย ก็ดีเลย ดีเลยกำลังรอ The End The End นะครับ จะเสกมังกรมาสู้ให้ใน Survival เลยนะ ให้เพื่อนมาสร้าง map มานะครับ ถ้าเราเสกของมาทุกอย่างต้อง enchant 100นะครับ แน่นอนแน่นอนนะครับ คนอย่างเรา enchant กระโปกกระโปกยิงธนูนัดเดียวไม่ตายครับ ผมนั้นเป็นคนที่ต้องยิงทำอะไรต้องให้เสร็จเร็วนะครับ นะ ไม่ใช่ช้าๆนะครับ ทำงานให้ว่องให้ไวนะครับ เรื่อยๆครับ ขุดไปเรื่อยๆครับ ไม่ต้องคิดอะไรมาก สำหรับ Minecraft เวอร์ชันนี้ เดี๋ยวเราขอ อุ้ยคลิปที่แล้วก็เจออ้อยแล้วก็ตายเลยนะครับ นะฮะ คิดว่าอ้อยครับ ไปขุดไปปุ๊บ ทำไมแม่งมัน ไม่รู้เป็นไรไหมครับแม่งบั๊ก ของผมมันบั๊กไม่รู้ทุกคนเคยบั๊กแบบผมหรือเปล่า คือเห็น creeper เป็นอ้อยครับ ก็เดินเข้าไปครับ ไม่มีอะไรครับทำไมมันสีขาวด้วย ขุดปุ๊บ รู้เลยครับ กระเด็นเลยครับ ตายเลยอันนั้น part แรก ก็เลยไม่คิดอะไรมาก ก็แค่ปล่อย พอปล่อยไปได้สักพักครับ แม่งเอ้ยซอมบี้จิ๋วแม่งตบ สร้างสวยเลย สร้างบ้านได้ใหญ่ละ สร้างบ้านได้ใหญ่โต ได้แล้วได้แล้วได้แล้วที่รู้อะ สวยมากบ้านนะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นเต็มแล้วแหละนะ แมปมันสิ้นสุดไงต้องขออภัยด้วย แต่เป็นน้ำน่าจะสวยนะเมื่อกี้นะ เดี๋ยวเราขอตัว ขึ้นไปข้างบนแป๊บหนึ่ง นะครับเราต้องตัวนะครับ โอเคโอเค เดี๋ยวเราขอเก็บดินนะครับเพื่อ ทำแบบเมื่อกี้อีกนะครับได้ป้องกันการไม่ตก โหเมื่อกี้ตบทีเดียวพี่จิ๋วแม่งเกรียน เกรียนสุดๆเลยคลิปที่แล้ว เอาลงไม่ได้ถ้าลงได้นี่มีเฮนะฮะ มีฮานะฮะโอ้โห ภาพก็ไม่ชัดด้วย ถ้าภาพชัดนี่จะฮากัน ยกโยงยกขยงกันเลย ฮากันครอบครัวเลยนะฮะ โหผมกำลัง เมื่อวานเมื่อกี้คลิปที่แล้วโหมีความสุข เลยทำอะไรก็มันนะฮะฮาตลก คุกขำกัน เสียดายมาก แล้วก็มีวันหนึ่งที่ผมไปอัดคอมที่ PB อัด PB นะครับก็ไม่ได้ลง อัดนานจัดลืมไปว่าช anel นี้มันได้แค่15เพราะคนติดตามมันยังน้อยอยู่ก็อยากให้ผมได้แคสนานๆก็ฝากติดตามและกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ อัดนานๆเพื่อได้มาแคสนานๆนะครับ เพื่อวันไหนผมมีความสุขก็ได้มาเล่นมุก PB ให้ฮากันฮากันใจกันไปเลยทีเดียวนะครับ โอเคตัดไม้กัน ไม้เราได้เยอะแล้วอะแต่เรายังไม่มีบ้านเลย โอ้ยให้ตายเถอะ ให้ตายเถอะ คีแบบว่า แม่งเป็นน้ำหมดเลยเหรอ โอ้โห ไม่ตะลึงกันเลยทีเดียวครับเมื่อกี้ โอ้โหตกใจนะว่า Herobrine ครับ ตาสฟ้าเชีย ที่ไหนได้ครับ ไม่ใช่ Herobrine อะไรทั้งสิ้นครับ เป็นตางผมเองครับโอเคโอเคโอเค บักมาครับมีเยอะอยู่นี้ครับอยู่นี้มี หาทั่ว หาได้เต็มเต็มอ่ะ ที่อย่าทำตรงนี้ก็แล้วกันบ้านเรานะ ง่ายๆครับง่ายๆไม่ต้องยากไม่ต้องยาก ง่ายๆครับสร้างตรงนี้จบจบเลย สร้างตรงนี้ที่เดียว ที่เดียวนะครับที่เดียวจบเลย ตรงนี้สร้างตรงนี้ที่เดียวจบเลยนะครับ ให้ตายเถอะ ขุดตรงนี้ดีกว่ามันต้องขุดมันต้องขุดมันต้องขุด3บล็อก มันต้องขุดมันต้องขุดมันต้องขุด มันต้องวางอย่างนี้อย่างนี้ ให้ตายเถอะ ให้ตายเถอะ โอ้แม่งเลยครับรังเกียจผมขนาดนี้เลยเหรอ ฮะ ให้ตายเถอะอุตส่าห์หาทำเลมาเหมาะ ดีๆได้ละเชียร์ มันได้แล้วแหละแม่งเลย ขอหาที่สูงๆอยู่นะ ผมชอบที่สูงๆจะทำให้แบบ ที่แล้วนะ คลิปที่แล้วผมทำอะไรหรอ อยากรู้ติดตาม อยากรู้เดี๋ยวผมทำให้ดูครับนะฮะ อย่างหาครับ อย่างหา พูดได้เลย พูดได้เลยว่าอย่างหานะครับ ถ้าคลิปนี้มีแบบคลิปที่แล้วก็ ขอพระเจ้าอวยพรให้ผมมีความสุขเหมือนเดิม แต่คงยากครับเพราะว่ามีความสุขมากๆนะครับ เพิ่งเดิน ความลับในครอบครัว ไม่ขอเปิดเผยนะครับ ว้า เฟี้ยวฟ้าวมะพร้าวเหาะ เดี๋ยวขุดตรงนี้ทิ้งกันแป๊บนึง มันเกะกะนะครับ ผู้กองครับเรายังไม่ได้ทำเลยเหรอเนี่ย เพิ่งรู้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 เลยเนี่ย เดี๋ยวเราขอทำกองครับแป๊บ ทำ pickaxe นะ wooden pickaxe ใช่ป่าวะ แล้วทำ sword ไปทำไมเนี่ย sword ไม้ ให้ตายเถอะ ทำ sword ไม้เหรอ ยังดีครับ ยังมีที่ป้องกันตัว ครั้งที่แล้วไม่มีที่ป้องกันตัวเลยครับ ใช้มือเนี่ยแหละ เราตั้งตัวเป็นซอมบี้แม่ง ซอมบี้กันเอง ตบกันเอง ให้ตายเถอะ เออ ใช่ skeleton ก็คือยิงกันเองนะครับ skeleton มันทิ้งกันเองครับ มันไม่ใช่เพื่อนกันแล้วครับ มันบอก โอเค โอเค แล้วแค่นี้ก็ถือว่ารู้ละ รู้ละ รู้ละ รู้แล้ว รู้แล้ว เข้าบ้านจ้า ตั้งแต่วันนั้น ตั้งแต่คลิปที่แล้วมานี้ ผมเริ่มกลัวเลยนะ กลัวเลย กลัวเลย พวกซอมบี้จิ๋วเนี่ย เมื่อก่อนไม่กลัวครับ มาเลยซอมบี้จิ๋ว ซอมบี้เจิ๋วนะครับ พอคลิปที่แล้วมันมาปุ๊บ ผมนี่พูดไม่ออกเลยอะนะ จริงๆเลยนะ กำลังบอกเลยว่า โถเนี่ยเหรอ creeper ไม่มีหรอก ซอมบี้ซอมเบอร์ ไม่มีครับ ไม่มีตัวเดียวครับ ขอบไม้เป็นสีนี้ดีกว่า ขอประตูสวยๆดีกว่านะ นะ ประตูสวยๆดีกว่านะ โอเค เนี่ย bug โคตรดี bug ไหมครับอะ แป๊บนึงครับ ปึ๊บปึ๊บ เราต้องทำเร็วๆครับ เนื่องจากเวลาเรามี เวลาเราเหลือน้อยนะครับ ไม่ใช่เหลือเร็วๆ ชึบ เดี๋ยวเรารู้เลยครับว่าเราจะทำอะไร อาจจะต้องเป็น part หน้าที่ทำนะครับ ตอนนี้ก็ 12 นาทีแล้ว อัดเพลินเดี๋ยวเกินอีก ไม่หนุกอีก part ที่ 2ค่อยมาทำครับ บ้านเราใช้บ้านหลังเดิมนะ ไม่ต้องห่วง ไม่ต้องห่วงเรื่องบ้านเลย เฮ้ย รู้แล้ว ทำไมเมื่อกี้มอนมันเกิดจากอะไร มันเกิดจากบ้านผมเนี่ยแหละ เมื่อกี้ คลิปที่แล้วนะ คลิปที่แล้วที่ไม่ได้ลง เกิดจากบ้านผมเนี่ยแหละนะครับ มันไม่มีอะไรกันเลยนะฮะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ก็ใช้เป็นไม้นี้มั่งก็ได้ ไม้ข้างหน้านี้มันอยู่เยอะนะครับ เดี๋ยวขอเก็บของนะ เพื่อมีการตายอะไรเกิดขึ้น ผมก็ไม่ได้เข้ามาเล่นหรอก เพราะว่าเนื่องจากถ้าปิดคลิปไปแล้วก็ ถ้าแบบว่าปิดคลิปแล้วก็คือจบเลยนะครับ นะครับ นะครับ ผมขี้เกียจเก็บอย่างนั้นครับ โอ้ มันได้กี่บล็อกเนี่ย เมื่อยเลย ก็สำหรับ Minecraft นะ ขอบคุณอย่างสูงนะครับ สำหรับใครที่ติดตามผมกันมานะครับ ก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามผมมานะครับ ก็ฝากกดติดตามกันอีกเยอะๆนะครับ ช่วยไลค์ช่วยแชร์กันหน่อย ก็สำหรับวันนี้นะครับ Minecraft 0.13.0 Minecraft Pocket Edition สำหรับวันนี้ บ๊ายบายกันด้วยนะครับ กับ sense hacker นะครับ บ๊ายบาย บ๊ายบาย